การไหลเวียนของเลือดผิดปกติ จนเกิดลิ่มเลือดอุดตันตามจุดต่างๆของร่างกายได้ เช่น ต้นขาและปอด นอกจากนี้การเล่นเกมบางประเภทสามารถเร่งอัตราการเต้นของหัวใจได้ ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นในเวลาต่อมา และอาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หนึ่งในโรคทางหัวใจที่มีอันตรายถึงชีวิต แต่รักษาได้ด้วยวิธีทางเทคโนโลยีในห้องแลบ อาการปวดตามร่างกายจากการนั่งโดยไม่ขยับตัว อาการปวดที่เกิดขึ้นเกิดจากการนั่งทำกิจกรรมหนึ่งๆเป็นเวลานาน ไม่เพียงแต่การนั่งเล่นเกมเท่านั้น ความเสี่ยงของอาการปวดตามร่างกายยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการทำงานโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายมากนักในช่วงเวลาการทำงาน อาการปวดสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายตำแหน่งไม่แตกต่างกับโรคออฟฟิศซินโดรมได้แก่ ข้อมือ อาการปวดเล็กๆน้อยๆที่ปล่อยเอาไว้บางครั้งสามารถหายเองได้ บางครั้งอาจต้องใช้เวลาจนกว่าอาการจะดีขึ้น แต่หากปล่อยให้เกิดบ่อยครั้ง อาการปวดเล็กๆเหล่านี้อาจกลายเป็นสัญญาณอันตรายของโรคเอ็นข้อมืออักเสบที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัด หู หลายคนอาจสวมหูฟังอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดอาการปวด ซึ่งเกิดจากเยื่อบุแก้วหูเกิดความเสียหาย และอาจร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียการได้ยินได้ หลังและไหล่ อาการปวดพื้นฐานของการนั่งอยู่จุดเดิมเป็นเวลานาน โดยไม่ขยับร่างกาย ทำให้กระดูกสันหลังต้องทำงานหนักกว่าปกติ จนอาจทำให้กระดูกสันหลังเกิดการผิดรูป ตา เกิดอาการปวดล้าทางสายตา เนื่องจากเลนส์ตาทำงานร่วมกับสมองอย่างหนัก ส่งผลให้เราเห็นภาพเบลอหรือมองจุดสีได้ไม่ชัดเจน อาจเกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราว แต่หากอาการยังไม่ดีขึ้นเป็นเวลานาน ควรเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย โรคอ้วน ผู้โรคขาดสารอาหาร พฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเล่นเกมเป็นเวลานาน คือทานมากเกินไป หรือทานน้อยเกินไป นำมาซึ่งโรคอ้วนและโรคขาดสารอาหารในที่สุด แต่ที่อันตรายยิ่งกว่าดูเหมือนจะเป็นโรคอ้วน เนื่องจากโรคอ้วนเป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรงหลายโรค การเป็นโรคอ้วนจะส่งผลต่อระดับไขมันในเลือด สาเหตุของการเกิดโรคทางหัวใจหลายโรคตามมา โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคเบาหวานที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ไม่จัดสรรเวลาอาจส่งผลต่อสภาวะทางสังคม หากไม่กำหนดเวลาเล่นเกมแต่พอดี เวลาที่เราใช้ไปนั้นอาจมากเกินไป จนทำให้ส่งผลกระทบต่อสภาวะทางสังคม และบุคคลรอบข้าง ได้แก่ ปัญหาการเข้าสังคม การพูดคุยกับเพื่อนในเกม อาจพอช่วยได้ในเรื่องนี้ แต่ยังมีอีกหลายคนที่นั่งเล่นเกมคนเดียว และไม่ได้ออกไปเจอผู้คนข้างนอก ส่งผลให้เวลาต่อมาเมื่อจำเป็นต้องเข้าสังคม อาจปฏิบัติตัวไม่ถูกต้อง และไม่สามารถปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้ ปัญหาด้านอารมณ์ เนื่องจากในปัจจุบันผู้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงเกมได้ รวมถึงเยาวชนที่อาจเล่นเกมโดยปราศจากการแนะนำจากผู้ปกครอง เด็กอาจเกิดการเลียนแบบพฤติกรรมในเกมที่ตนเองเล่นอยู่ และมองว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งจะส่งผลร้ายตามมาในภายหลัง ปัญหาในชีวิตประจำวันเกิดขึ้นได้หลายด้านทั้งด้านการเงินหรือด้านการเรียน เยาวชนหลายคนอาจไม่สามารถจัดสรรเวลาในการเล่นจนกระทบกับการเรียน หรือการใช้เงินในการเล่นเกมเกินความรับผิดชอบของตนเอง และไม่สามารถควบคุมได้ พฤติกรรมเหล่านี้หากไม่ได้รับการดูแลจะส่งผลต่ออนาคตในภายภาคหน้าได้ เล่นเกมอย่างไรให้ห่างไกลโรคร้าย การเล่นเกมไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ต้องแบ่งเวลาเล่นไม่ให้มากจนเกินไป เพราะในชีวิตประจำวันของเราต้องแบ่งไปทำกิจกรรมอื่นด้วย เช่น แบ่งเวลาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเพื่อแก้ปัญหาการเข้าสังคม แบ่งเวลาออกกำลังกายหรือพักสายตาเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างเล่นเกม ดูแลเรื่องการทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ พยายามลดขนมกรุบกรอบและน้ำอัดลม เมื่อรู้ตัวว่าร่างกายเริ่มผิดปกติ
ก็ว่าก้านจะมาเดียดให้อยู่เปิดวิทยุไฟฟังนี่โอ้บ่
ให้พักผ่อนจนกว่าอาการจะหายดี ถึงแม้ตลอดการเล่นเกมจะมีอันตรายซ่อนอยู่
นึกว่าลงรถไปแล้ว
งีบไปงีบหนึ่ง
โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ในหลายครั้งการเล่นเกมอาจจะมีส่วนช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก
หลานเราเมาของแล้ว
และยังเป็นหนึ่งในเครื่องมือสร้างสายสัมพันธ์กับครอบครัว
เห็นเมาของได้หลายอย่าง
หากเลือกเล่นเกมถูกประเภท ภายใต้เวลาที่เหมาะสม และไม่ละเลยสุขภาพ